เห็นไหมคะ ดอกกุหลาบกำลัง จูมบานนะคะ โอ้ย ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ดอกกุหลาบ เห็นไหมคะ ตอนนี้ยังไม่บานหมดนะคะ นี่คือ ดูให้ดู ดูที่จะบานออกมานะคะ นี่ดอกกุหลาบเยอะมาก แต่ละปีนี่เยอะมากๆเลย นี่ดอกไม้ที่สดใสที่สวยๆ เห็นไหมคะ นี่ดอกไม้ในสวนในบ้านนะคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยจริงๆกำลังจะบานนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน นี่ ตอนนี้บรรยากาศเริ่ม มีแดดนะคะ นี่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้น นี่ดอกกุหลาบ บานแล้วนะคะ ดอกกุหลาบบานแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ดอกไม้ปีนี้นะคะ นี่สีแดง ต้นไม้ต้นนี้ดอกกุหลาบต้นนี้40กว่าปีนะคะ40กว่าปี เพราะว่าตอนที่ ตาให้มาก็20กว่าปี แล้วมาอยู่กับเราอีกก็เกือบ20ปีนะคะ นี่สวยมากเลย นี่คือบรรยากาศตอนนี้ที่บ้านสวนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ดอกกุหลาบ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะคะ แต่ดอกกุหลาบชอบนะคะ โอ้โห ดอกนี้น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้หอมหอมหอมมากเลยค่ะ นี่ดอกกุหลาบนะคะ ดอกนี้สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ นี่ ดูดอกเนี้ย ไม่รู้จะบานไปถึงไหนเห็นไหมคะ นี่ดอกกุหลาบที่บ้านสวนนะคะ มีทุก เยอะมากเห็นไหมคะ นี่ กะว่าปีนี้จะไม่เยอะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ นี่ ความภูมิใจของเราคือดอกไม้ในบ้าน สวยจริงๆเลย เดี๋ยวให้เพื่อนดูอันนี้ โอ้ยดอกนี้ ดูนะคะ นี่ มาแอบบานอยู่คนเดียวตรงนี้เอง เห็นไหมคะ โอ้ย ดูสวยมากเลย นี่ดอกไม้ หอมหอมดอกเนี้ย หอมมากเลยค่ะ ดอกก็สวยกลิ่นก็หอม แต่อันนี้ไม่หอมนะคะ เนี่ย อันนี้ไม่หอมเลย สวยงามอย่างเดียวแต่ไม่มี กลิ่นหอมเลยนะคะ นี่ ดูดอกนี้นะคะ นี่ ดูความอ่อนช้อยของดอกกุหลาบ เปล่งปลั่งสวยงามมากเลยนะคะ เยอะมากๆเลย เยอะจนห้อยไม่มีที่มันคือดอกเขาใหญ่มากนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะห้อยออกมา เนี่ยใหญ่เกินนะคะ นี่แต่อันนี้แน่นอนค่ะ อันนี้สวยมาก เห็นไหมคะ ชอบอันนี้มากเลย อันนี้นี่สีนี่สดใสมากเลย อันนี้ดอกไม้ในสวนของปีนี้นะคะ สีสันสวยงามมาก นี้สีสวยมากเลยค่ะ